ขอเจอตัวโหดๆอ่ะ แบบ แบบโหดอะโหดเลยอ่ะ เฮ้ยไม่มีว่ะอ่านดิอ่านดิ
เดอะไอรอนแมน
เฮ้ย
ไอรอนแมนเหรอ
เยี่ยม <laughs> เยี่ยมพ่นบีมใส่ ข้อวัวแตกหัก
โอ้โห
ด่านนี้ด่านนี้โอ้โห
เอ้าเฮ้ยอยู่หมดเลย
อยู่มึงกับกูอีกแล้วเหรอ
ใส่เลย
ทำไมเจ้า ทำไมทำไมเจ้าบอกเป็นกลุ่มจังวะ
เอาแม่กูก่อเป็นกูให้กูทำเหี้ยอะไรไอ้เหี้ยนี่ไม่ทำเหี้ยอะไรก็ผิดไป
ลูกก็
เกลียดเหรอ
หมดละ
เอ้ย
ทำไมไม่
เกลียดเหรอ
พวกกูทำเหี้ยอะไรก็ผิดไปหมดอะไอ้สัสตอนเนี้ย
ไม่กูหน่อยดิไม่ใช่มึงฟังคุยจบโอน
เอ้า
เออกูอะไรอ่ะ
จะตกขวาไอ้สัตว์
เฮ้ยขวาน
กูไม่
เอ้ยขวานว่ะ
เปิดไม่ทำไมอยู่เป็นกลุ่มตลอดเลย
ใช้ของไง
มาแล้วมาแล้วมันมามันไปไปบังมึงมันบังมึงไอ้สัส
มันมันชอบสีแดงมันชอบสีแดง
นี่ไง
สวยสวย
แดง
ยัดแม่แล้วชุดกูอย่างเด่นเลยไอ้สัส
เฮ้ยพี่ชายพี่ชายไม่ควักขวานหน่อยเหรอพี่ชาย
พี่ชายมันปาขวานไปรอบนึงนะใส่กูน่ะ
เฮ้ยขวานแดงวะเนี่ยมีอันเดียวเนี่ยระวังนะ
ไอเทมไฟมีมีไอเทม มีไอเทมไฟนะพยายาม
ขวานเขียวลงปะเนี่ย
ไอเทมไฟไอเทมไฟมีนะพยายามหาไว้
กูซ่อมไง
พระมันอยู่กับมึงไหมเนี่ย
กูจุกมันไปหนึ่ง
เออมีโทเทมไฟนะ
พระมันอยู่กับมึงไหม
มันอยู่กับกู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 
เอาลืมดูเชี่ย
เหี้ย
คอนโด มันปั่นแตก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มันอยู่กับไอ้ฟิวอ่ะ
เฮ้ยโทเทม
ว้า
เลี้ยวบอกด้วยพยายามเลี้ยวบอกด้วย
ไม่เนาะ เอ้าจะกู เฮ้ยมันเอาจริงอะมันเอาจริงอะมันเอาจริงอะ
ตรงนี้ไปปิดบ้านหน่อย
เฮ้ยเฮีย
เดี๋ยวกูจะช่วยเพื่อนอ่ะไอ้ฟิวมาทางนี้ฟิวเนี่ยวิ่งมาทางกูน่ะ ด้านหลังมึงน่ะตรงมาตรงมา
เชื่อมันแล้วนี่ โอ้เลย
ตรงไปตรงไปเลยตรงไปเลย
เอาไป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 ต่อที่เหลือเดือน
โอ้มันไม่เอาใครแล้วไอ้เหี้ยมันไม่เอากูไม่มันไม่เอามึงมันไม่เอาใคร
<laughs>
เอามันเอาไอ้กอนต่อเอาโดนไอ้กอนต่อเอาโดน
สวยสวยสวย เชื่อกูเป็นโคตรเดือดจุกอะไม่เกี้ย ไม่เอาไม่เอา
จะจุดอน
อุ้ยย่องย่องรัวๆแล้วย่องเอามันไม่เอาไอ้กอนต่อไม่เอา
ไม่เก่งเลยกูนี้ ผมไปเอาบัฟ นี่ไม่เก่งเลยกูนี้
จริงแล้วไม่เก่งคนเนี่ย
เออไม่เก่ง อ่ะ แม่ง สุดเลย
ครั้งที่แล้วมัน
มันไม่ปาขวานด้วยเอาโดน
ถ้ามึงโดน
แม่กวาขวาแล้วโดนคืออะไร
ไม่กูโดนโดนโดนขวานโดนขวาน
มันมาแล้ว
นี่ไงหลบไปหนึ่งที
ไอ้เหี้ย
หลบ <laughs> หลบยังไง มันไม่มีไม้ให้กูเล่นแล้วมันทุบไปแล้วอ่ะ
กูมากูมา สวยสวยก้อน
กูซ่อมอยู่กูซ่อมอยู่ไม่ต้องกลัว
สวยสวยสวยพี่
เอาไปอีกทีนึง
ใครมียารักษากูบ้างใครใครรักษากูได้บ้างตอนนั้น
กูมีกูมี วางให้วางให้ตรงเครื่องเนี่ย
กูอยู่ไหนเนี่ย กูเครื่องไหนล่ะไอ้เหี้ย
มึงได้ยินเสียงเครื่องไหม
มามันเล่นดี
ไม่
กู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 นะ
กูได้ยินเสียงต
เดี๋ยวกูจะเสร็จเครื่องนะเดี๋ยวมึงดูในแมปนะเอ้ยไม่ใช่
ี
อ่านะดูนะหนึ่ง
กูเจอกล่องแล้วกูเจอกล่องแล้ว
โอน
แปด เก้าสิบเอ็ด นี่ไงเครื่องเสร็จ
เดี๋ยวแม่กูวิ่งไปตรงนั้น
กูวิ่งก่อนกูไม่สนแล้วไม่เอาแล้ว เอากูเหี้ยมันเอากูมันเลือกกูไอ้บ้าน
สวยสวยสวย
ไม่เลือกมา
เอ้ยมันกำจัดจุดอ่อนมันกำจัดจุดอ่อน
เอามาหากูไอ้เชี่ย
เหี้ย
อย่าหายใจหมดเอาไอ้เชี่ย
ไอ้ปิด ไอ้ยี่กูตาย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 
ไม่ตายไม่ตายไม่ตาย
กูบอกมึงตายกูนี่กูอ่ะไม่มีใครรักกูเลยเนี่ย
สวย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 นี่ไงน้องไปแล้วจ้า
เฮ้ยเฮ้ยใครก็ได้มาบ้านหลังเล็กทีช่วยกูหน่อย
เออเออไปไป
กูทำลายโทเทมโท เออโทเทมอยู่อ่ะ
โทเทมไฟเหรอ
โทเทมไฟ
ไม่ไม่รู้ว่าโทเทมอะไรอ่ะ
โทเทมไฟมันเป็นหัวกะโหลกไฟไฟ
อ๋อ ถ้ามันไม่มีไฟโทเทม
เนี่ยจับล่าล้าง
ร้องเพลงเพราะอย่างวะ
บ้านหลังเล็กนะอยู่บ้านหลังเล็กนะใครก็ได้ช่วยช่วยช่วยมาเคลียร์
เออมามามา
กูอยากได้กล่องยาเนี่ย
เอ่อ
หลังเล็กอะ
ต้องหาที่ก่อน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยฟินเดินตรงมาฟินหลังเครื่องนี้มัน
สวยอ้าว
เฮ้ย
โอ้โหแมนชิบหายเลย
ฮิวกูด้วยฮิวกูด้วย
เดี๋ยวไปช่วยพับเดี๋ยวไปช่วยพับพับอยู่ไหนวะ
ฮิวตนเองก็ได้
ยัดแม่แต่ละคนไม่อย่างไกล
<laughs>
ไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปใจเย็นๆหาเครื่องใจเย็น กูหาไอ้พับก่อน อย่า
โอ้ไม่นะ
<laughs> ฟันกูซ้ำด้วยหนึ่งที
มัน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 โกรธไง
แขนจัด
เอา
มันโกรธเกี้ยว
ไหมอยู่กับมึงไหม
โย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 ยืนเป้าเลยยืนเป้า มึงดูนะ
มันฉีกหาพับนี้เอาไป เอาไม่โอ้ไอ้นั่นไอ้รุ่น
เหลือเครื่องเดียว
นี่ไงเฮีย
เอามันไปเอามึงมึง
อะไรอ่ะ
ไม่เอามึง
มันคือภารกิจที่กูรับมา Doctor Strange เนี่ย
เชี่ย สุดที่
Doctor Strange
มันไปมันไปหามึงไหม
เหลืออีกอันนึงอ่ะอีกอันนึงอะ
ไม่รู้หายไปไหนแล้ว
กูยั่วมันอยู่กูเรียกมันเอาเอามันเอากูมันเอากูไอ้เหี้ยมันเอากู
กูไอ้ฟิวหายไปไหนเนี่ยกูอยากให้มันวิ่งมาฮิวกูจัดเลย
อันนี้จ้ายั่วมัน
กูกูซ่อมเครื่องอยู่อ่ะ
เนี่ยเจอแล้วนี่หน่อย
ทำไมฮิวไม่ได้นี่
นี่ดิ
เหี้ยมันเอากูมันเอากูไอ้สัตว์มันเอากู
อยู่ไหนวะไอ้เชี่ย
นี่กูไม่มี perk เหี้ยอะไรกูยังจู้มันได้
เอ้ยโกนวิ่งมาทำไมเนาะ
เอาไอ้เหี้ย ไอ้กอนกูกูขอร้อง
ชิบหายแล้วครับวิ่งไปก่อนเพื่อน
ตายแล้วกูรอดู
วิ่งไปก่อน
โอเค
ปลาอุ้ยโดนโดนโดน
ปลาปลาขวานไม่ได้
มาทางนี้ฟูมาทางนี้
มามาเดี๋ยวให้ให้
เออ
เอ้าง่ายๆอย่างนี้เลย
โอเคมากูเล่นได้ต่อ ยาวๆไอ้ฟิวซ่อมไปนะ
ดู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 
ตัวซ่อมไว้เอ้ย
โยั่วหัวมันยั่วหัวมัน
นี่ไงโยกไปทีนึง
สวยมากสวยมาก
เอ้ยนี่หลบหลบหลบ
เอามัวแต่มองไอ้เจ้ย
มันจะขึ้นไปแล้วมันหลบหลบไอ้เหี้ย
โอ้ยยิง ทำอะไรกันนะ
ไอ้เหี้ยไม่งหลบไปสองทีโชว์
เนี่ยพักหลบได้ไงวะน่ะ ดาดนี่
ตามกูตามกู
ไอ้ส้มกูไหนส้มกูไหน
ส้ม
จะเสร็จแล้วจะเสร็จแล้วจะเสร็จแล้ว เล่นกับหัวใจมันไหม
กูเล่นอยู่เมื่อกี้
ว้า
แม่ง
อ้าว
แม่งหน้าซีดไปทีนึงไงกูหลบไปหลบไปสองรอบอะ
ไอ้ยังมันยืนจ้อง
หลบทั้งฟันหลบทั้งปลา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูไปช่วย
ไงกูเก่งขึ้นไหมกูกูเก่งเร็วมากอะ
วันเดียวเก่งเลย มาเปิดประตูเปิดประตูไม่ช่วยเหรอ
ไม่เปิดเลยเปิดรอเลยกูกูไปเล่นกับมันกัน ฟังไหมฟุก
มาพอไหม
เฝ้าเฝ้าอยู่ตรงอยู่ตรงนู้นนะ โอ้ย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 
โอ้ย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 มันฟัน
บ้านกูบ้านกู
มึงเคยเห็นอภินิหารไวกิ้งไหม พี่คิดมังกร
กูเปิดเลย
มันจะฟันอ่ะ
ไปเลยไปเลย
วิ่งตามมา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 
ตามไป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 
เข้าไปแล้วเข้าไปแล้ว
โอ้ย
อะไร
กูกดผิดไอ้เชี่ย
บุกมาทางนี้ไปไหนอ่ะ
ทางนี้ทางนี้ทางนี้ฟุกมาทางนี้
ไม่ quest กูอ่ะไอ้ตรงนั้นมันมี quest กูอ่ะอยากได้
ช่างแม่งก่อนทิ้ง
quest นั้นนะ
quest ไปเอสไปไปไปหน้าประตูแล้วยืนกวักมือมันอ่ะ
เออได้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 มาดิมาดิมาดิ
ว้า
เอา
อ๋อ
quest กูอ่ะ
ซ่อมซ่อมก่อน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  ซ่อมก่อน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 
ก็มีอะไรครับ
เอาไปฟิลเนี่ย
โอ้โหเกือบ
เอา
อ๋อมันไม่แขวนมันนึกว่ามันนึกว่าเสาพังไอ้ก้อน
เอาเวทไม่เวท
ไปไหนอ่ะไปตรงไหนอ่ะ
ไอไอฟุกมันใกล้หลุดยังอ่ะ
โอ้เกือบหลุดแล้วเมื่อกี้
โอ้ไหนไหนอยู่ไหนอยู่ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
เมื่อกี้ quest กูเข้าตรงไหนอ่ะ
เออ
ขึ้นมาขึ้นด้านหลังนี่ด้านหลังนี่ด้านหลังนี่
แล้วมึงไปช่วยฟุกดิเดี๋ยวไปช่วยก่อนกัน
โอ้ยมันมามันมามันมา
ไม่ไม่มันไม่มาไม่มามันมันเฝ้ามันเฝ้ามันเฝ้าเข้าไปเลยเข้าไปเลยเข้าไปเลยเราบุกเข้าไป
มึงแทงกูหนึ่งทีหน่อยฟุก
มาดิ
แทงแทงแทงเออ เอ้า
ไปไป
ไอ้ฟินไอ้ฟิน
เอา ไอ้เหี้ยไฟฉายกูแบตหมดไอ้สัส
โอเค ไปฉาขยะส่วนหรือเปล่า
บุกมาฮิวหน่อยได้ไหม
มาเปิดประตูฝั่งนี้แล้ว
เอามา
เอาเฉย
ปัดกันล้มอีก
ฮิวฮิวฮิวหน่อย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 
อยู่นี่อยู่นี่อ๋อ
เฮ้ยเฮ้ยกูเจอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูเข้าไปโดนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูเข้าไปโดน
quest แล้ว
เฮ้ยนี่ เวลาเวลา
ยังไม่ได้กดอะไรเลย
มันเฟสสองแล้วนะ
มึงอยู่ไหนมึงอยู่ไหนมึงอยู่ไหน
กูอยู่ฝั่งเนี้ย
มาอยู่มาอยู่ก่อนมาอยู่ก่อน
อยู่ไอฟินก่อนเลยสองคนก็ไหวไปเลยไปเลยเดี๋ยวกูมีตายยากโดนติดเดี๋ยวให้ได้
เฮ้ยมันมันมันฟันกูไม่หยุดเลย มันฟันกูไม่หยุดเลย
ลองลองฟังเดี๋ยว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 ครับเดี๋ยวเดี๋ยวกูรับเดี๋ยวกูรับเดี๋ยวกูรับ เดี๋ยวกูรับเดี๋ยว เอาเร็วเอาเร็วเร็วเร็ว
ไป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 กูรับกูรับกูรับไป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 
ใคร เอาไป
ดีเลยดีเลยดีเลยไม่กลัวเครียดนะใครใครใครล้มอีกทีไม่ต้องช่วยแล้วนะใครล้มไม่ต้องช่วยแล้วนะวิ่งอย่าง
ฟังกู
กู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 ตายกูตาย
เดียว
ฟินวิ่งก่อน
ไอ้
สวย
กวักมือกวักมือ
วางมือเฮียกูตาย
ไปกวักเฮีย
เออ
ใคร
เหี้ย
ออกมาได้อยู่มาได้อยู่
สวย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 
กวักมือก่อนไปแม่ เกือบตาย
เฮ้ยเฮ้ยเล่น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 ถึงแรงแดงไหมเล่นถึงแรงแดงไหมถึงขนาดนี้แล้ว
นี่เรียกว่าเก่งมือไอ้เหี้ยแค่โชคดีอะสัตว์ที่ล้มได้เมื่อกี้
เล่นถึงแรงแดงไหม
เออ
เล่นถึงแรงแดงไหมวันนี้
กูรอมันง้างกูรอมันง้างกูกูกูวิ่งไปอีกฝั่งนึงเลยอะ